คลิปนี้แม่นาลีก็จะพาเพื่อนๆมาชมผักในคลอง แล้วก็จะเก็บผักในคลองด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เรามาชมกันเลยค่ะ แรกเลยก็เจอผักกูดเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆค่ะ เขากำลังแตกเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยมีหน่อขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ นี่พร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้วค่ะ ที่เห็นนี่คือผักชีล้อมนะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นผักชีล้อม นี่ กินกับน้ำพริกก็ได้ กินกับขนมจีนก็ได้ค่ะ เพื่อนๆค่ะ เนาะ อันนี้ก็คือผักขยงนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่แม่นาลีจะเก็บนะคะ วันนี้ จะเก็บไปฝากญาติๆด้วยค่ะ อันนี้คือผักก้านจ่องนะคะ ก้านจ่องก็งามงาม งามทุกอย่างแหละค่ะ เพื่อนๆค่ะ ผักชีล้อมก็งาม แต่พาเพื่อนๆเดินชมก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่นาลีก็ค่อยเก็บ นี่ดูค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ผักชีล้อม ยอดอวบๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ยอดอวบๆเลย นี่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  จะมีกลิ่นหอมนะคะ ผักชีล้อม นี่ งามมากๆเลย อืม นี่ค่ะ อันนี้ก็คือผักขยงนะคะ เพื่อนๆค่ะ ผักขยงก็งามงาม หอมหอมนะคะ เพื่อนๆค่ะ อืม น้ำแห้งค่ะ เพื่อนๆค่ะ น้ำแห้งนะ แม่นาลีต้องเปิดน้ำให้เขาทุกวันนะคะ เปิดหล่อเขาไว้ทุกวันค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะคะ พาเพื่อนๆเดินชมก่อน นู่นนี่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  งามมากเลยนะคะ แม่นาลีใส่ปุ๋ยคอกนะคะ เพื่อนๆค่ะ แม่นาลีจะเอาปุ๋ยขี้ควายโรยลงมาในคลองค่ะ เพื่อนๆค่ะ อืม น้ำไม่เยอะค่ะ น้ำไม่เยอะ อืม มาดูข้างหน้า ผักแพรวก็มีนะคะ ผักแพรว แต่ผักแพรวจะอยู่ฝั่งนู้นไม่รู้จะพาเพื่อนๆเดินไปถึงหรือเปล่านะคะ <laughs> ซีนิดนึงค่ะ เพื่อนๆค่ะ นู่นค่ะ เพื่อนๆดูนู่น เพื่อนๆเห็นไหมคะ ดงผักกันจ่องแม่นาลี คืองามมากเลยค่ะ งามมากๆ อืม ก็ปลูกไว้กินนี่แหละค่ะ เพื่อนๆค่ะ ปลูกไว้กินนะคะ อืม ดูนี่ค่ะ ดูต้นเขานะคะ ว่างามขนาดไหน อวบขนาดไหน ใบใหญ่มากนี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ใบคือใหญ่มากๆเลย อืม ดูค่ะ เพื่อนๆค่ะ ดูดอกเขานะคะ ดอกคือใหญ่มาก อืม ยอดนะคะเพื่อนๆค่ะ ยอดคืออวบมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ ให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่ค่ะโอ้งามมากๆเลยนะคะนี่ งามมากๆเลยต้นสูงมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ อืม ก็โค้งไปนู่นอีกนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นคลองที่ขุดไว้เพื่อปลูกผัก พวกนี้โดยเฉพาะเลยค่ะเพื่อนๆค่ะมีผักกระแยงมีผักชีล้อม มีผักกั้นจ่องแล้วก็มีผักเพลว ก็เสริมมาด้วยผักกูดค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือผักที่แม่ NALEE เก็บวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่ผักกั้นจ่อง ผักชีล้อม แล้วก็ผักขยงค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นผักปลอดสารที่แม่ NALEE ปลูกไว้ในคลองนะคะเพื่อนๆค่ะ ผักขยงคือหอมหอมค่ะเพื่อนๆค่ะหอมผักชีล้อมก็มีกลิ่นหอม อันนี้ก็ดอกสวยมากค่ะ